สวัสดีค่ะ ปักไวเลตเองนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป เอ่อ โชว์เครื่องสำอางที่เราใช้คอร์สแล้วก็แต่งหน้านะ เราจะใส่เครื่องสำอางในนี้นะ จะเป็นใช่ว่างนะตอนนี้เพราะว่าเราเพิ่งรื้อเครื่องสำอางออกนะคะ แต่จะใส่ทั้งหมดอยู่ในกล่องสีฟ้านี้ สีฟ้านี้อยู่มาเป็นปีแล้วมั้งก็อาจจะถลอกหน่อยนะข้างใน แต่ทนทานดี แต่ก็จะเครื่องสำอางทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดเลยนะ ในกล่อง อยากรู้ว่าเราใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ คือ Skin Base นะ อีลามัสกาใช่ปะพูดถูกหรือเปล่า แต่เราจะใช้อันนี้จะหมดแล้วนะ เพราะว่าใช้มาหลายรอบแล้ว
一整天雨
อ่ะ อันนี้เกลี่ยสุดแล้ว เห็นไหมมันจะทำให้มือเราขาวมาก แล้วคืออันเนี้ยมันไม่ได้ถึงขั้นให้เราทำแบบทำให้เราหน้าเทานะจริงๆ แต่ถ้าเกิดคุณเกลี่ยได้ขนาดนี้มันก็ดูเนียนสุดแล้วนะ แล้วมันทำให้ทั้งหน้าเราขาวมากๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดทาเยอะเกินไปนะ เราชอบใช้อันนี้ยังใช้ไม่หมดนะ เพิ่งซื้อมาที่จริงอะ
爱情我在这里本来是晴朗
ก็จะมีอันนี้ concealer stick นะ เป็นคอนซีลเลอร์แท่ง ก็คือ ก็ช่วยคอนซีลเลอร์ทั่วไปเนาะ แต่มันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ แล้วจะบอกว่าสีแตกต่างกับผิวเรามาก
你的怀里，却不一定在你心里。巴黎下了一整天雨
Yeah，嗯，check，爱到怎样的程度？
สองอัน
不停的反复，忘了爱怎么投入。
นะ อ่ะเรามารีวิวอันนี้ก่อน
现在
อันนี้
两条路应该怎么走？牵不牵我的手？
อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะ Intuit นะ
等到最后，妥协的还是我。
เป็นซับความมันได้นะคะแต่อันนี้คือใช้สกปรกแล้วต้องไปล้างเนี่ยแหละ
难睡，这样的夜晚，这旋律我不想浪费。Give me your heart and I don't care what they say。
มันเป็นสีสี เรานะเราไปเลือก สีมันดูขาวใช่ไหมแต่พอคุณเนี่ยมันก็ไม่
没有你的世界，我的心里一片漆黑。
มันก็จะเนียนมันทำให้หน้าเราเนียนแล้วซับความมันออกด้วยนะ อันนี้ดี อันนี้ไม่ใช้คอสเท่าไหร่นะ อันนี้จะใช้แบบพวกประจำวัน แบบซับความมันนู่นนี่เนาะ อืม อันนี้จำไม่ได้เราซื้อมาจากไหนนะ แต่จะบอกว่าสีขาวมาก <laughs> เห็นไหม มันขาวอะ่ะ มันขาวจนแบบ โอ้โชว์อย่างนี้แล้วกล้องมืดเลย ก็คือ ถ้าคุณอันเนี้ยจะบอกว่าแป้งอันนี้เราใช้กบคิ้วด้วยนะ มันจะตอนแรกมันก็จะขาวแหละ แต่พอคุณแบบว่า แบบคุณก็ใช้แปรงแบบว่าเกลี่ยให้มันเอาอะไรนะฝุ่นออกเลยเนี่ย มันก็จะมันไม่ได้ขาวถึงขั้นว่าอย่างนี้นะ พอคุณทา ต้องมีคนเคยเห็นอันนี้มาก่อนนะคะ อ้าว กลับหลัง อันนี้นะ ต้องเห็นกันหลายคลิปมาก เพราะว่าเราใช้อันนี้แบบ หลายรอบมาก คือมันคุ้มไหมที่ว่ามันมีหลายสีด้วยไง ก็เปิดมาก็จะประมาณนี้ เห็นไหมว่าสีน้ำตาลจะหมดแล้ว เพราะว่าเราใช้สีน้ำตาลเยอะสุด แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นก็เปิดทางนี้นะคะ ทางนี้เป็นลิปสติก เห็นว่าใช้ ก็ใช้บ้างแหละ แต่คือสีมันไม่ได้ชัดถึงขั้นว่าเหมือนเหมือนในนี้นะ ตอนแรกก็คิดว่าแบบอุ๊ยแบบทาแล้วมันจะชัดเหมือนอย่างนี้ ไม่ใช่นะ มันจะเป็นเหมือนแบบลิปมันอะแต่สีมันจะได้สีมันจะไม่ชัดถึงขั้นนี้ อันนี้คือที่ที่แตะไปหมดเนี่ยนี่คือ test หมดเลยนะ คืออยากลองสีไม่ใช่อะไรหรอก แล้วก็เปิดแป๊บ อันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นพวก blush นะ สีที่แบบว่าใช้เยอะสุดนะ เอาจริงๆก็คือสามอันนี้ ชอบผสมกันแล้วก็มาทำ blush เนาะ ก็นั่นแหละ อันนี้จะบอกว่าสีน้ำตาลคือใช้เยอะสุดแล้วอะน้ำตาล แต่สีอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะ เอาจริงๆที่ไม่แตะเลยอะก็คือพวกข้างล่างอะไอ้ตรงเนี้ยคือไม่ได้แตะสักนิดเลยอะไม่รู้จะแต่งด้วยอะไรไง แต่น่าจะในในอนาคตอาจจะใช้อาจจะมีประโยชน์กับ ตัวละครไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่นี่คือคุ้มมากเลยนะ เซตนี้ ใช้ได้ แบบว่าหลายรอบมากแล้วใช้ได้คุ้มด้วยเนี่ย จะเป็นพวก สีน้ำตาลสีแดงอย่างนี้ นู่นนี่ อันนี้ปกติอะใช้อันนี้คอสชายนะ เอาจริงๆอะเพราะมันเป็นพวกสีน้ำตาลไง มันเป็นพวกสีแบบไม่ได้สดใสก็ใช้คอสน้ำใช้คอสพวกตัวละครผู้ชายเนาะ ก็อืม ก็คือไฮไลท์แหละทำให้หน้าวิงวิงนู่นนี่อย่างนี้ มีสามอันนี้ก็คุ้มเหมือนกัน เพราะว่ามันมีสาม จะมี สามเลยนะฮะ เดี๋ยว รีวิวก่อนเป็น อย่างนี้สามอันเลยนะ พวกสีแบบว่า dark ๆหน่อยนะ
暂停在世界的尽头，说不完的话，找不完的借口，是不是会狠心把我骄傲解剖？
ว่าอันนี้ยังไม่เคยใช้เลยอ่ะ เพราะมันมีเห็นไหมว่ามีพลาสติกติดอยู่อ่ะ เพราะมันไม่ได้ใช้อ่ะ คาราเมลเนาะ ไม่แตะเลยสักนิด
放不下的理由，是不是会担心变成一只野兽？ Walking on the roof，为心跳的
ใช้เยอะสุดละ อันนี้เอาจริงๆเลย ใช้เยอะสุด อันนี้ก็ใช้เป็นบลัชเหมือนกันนะ
话，找不完的借口，是不是会狠心把我骄傲解剖？爱着谁的他，能否将你接受？是不是会上瘾？拜托慢些
เรามารีวิวอันนี้ก่อน อันนี้เคสนะ อันนี้จะบอกว่าไม่ใช้เท่าไหร่นะ เป็นสีอะไรเนี่ย สีน้ำตาลมา แขนจะได้เลอะวันนี้แหละ เอาให้คุ้ม อันต่อไปก็คือซีฟอร่านะแต่เป็น สีดำนะเหมือนกันแต่เป็นสีดำ อันนี้ซื้อมาจากซื้อจากไหนเนี่ย ลืมแล้วอ่ะ <laughs> เป็นอายไลเนอร์โอ้โหแบบว่าแหลมมากเลยนะฮะ แหลมมากๆเลยนี่ อันนี้ดำมากนะดำ ดำมากแต่แห้งไวก็เลยชอบนะซื้อมาดีแล้ว ดำแต่แห้งไวมากก็คือเขียนแล้วก็เปิดตาได้เลยไม่เละด้วยเพราะว่ามันแห้งไวมากเลย เรามารีวิว ที่เขียนคิ้วกันเถิด <laughs> อันนี้ใช้สำหรับ ร่างคิ้วก่อนแบบว่าก่อนที่แบบว่าปกติที่เราลบคิ้วแล้วเราก็จะวาดอะไรนู่นนี่ใช่ไหมเราก็จะใช้สีน้ำตาลอันเนี้ยค่อยๆวาดก่อนแล้วค่อยลงสีจริงๆเนาะแล้วใช้นี่เออแต่เงาดั้งด้วยเพราะว่าข้าไม่มีดั้งนะคะเอาจริงๆดูดิ ก็มีนิดนึงแหละแต่แต่จะได้ดูเหมือนแบบโอ้โห มีดั้งเนาะสีนี้ไม่รู้ไม่ไม่เคยใช้เท่าไหร่ก็ใช้สำหรับ แบบวาดตาสองชั้นด้วยนะแล้วก็ค่อยตกเออแล้วก็ค่อยใช้อีอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะเมื่อกี้นี้ นี่นะ ค่ะเรามีลิปสติกนะฮะนี่สาม สามแท่งเลยอ่ะ อ่ะอันดับแรกเราจะมา รีวิวก็คือสี อันนี้เลย อืมสีนี้ สีชมพูอ่อนนะ แต่เป็นเหมือนแบบลิปมันด้วยก็คือจะไม่เป็นคราบเลยนะพอคุณทามันดีมากเลยนะคะอืมแม็กนะคะแม็กอันนี้คือทาอยู่ตอนนี้เลยนะเป็นสีนี้นะ ถ้าดูจริงๆอะมันเข้มกว่านี้คือเห็นไหม มันไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณทาแบบหลายรอบหลายรอบอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสีอย่างนี้เลยมันจะเป็นแดงเข้มนะเอาจริงๆ อืม เพราะว่า จะบอกว่า ถ้าคุณทาอย่าทาเยอะทาข้างในนะเพราะว่า เคยลองแล้วแล้วแบบเกลี่ยไม่ทันมันแห้งก่อนแล้วมันกลายเป็นแบบแดงเกินเลยนี่จะใช้ข้างในปากมากกว่านะคือข้างในแล้วค่อยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยค่อยๆเกลี่ยเนาะ เออแปรงที่เราใช้นะคะ เยอะไหม <laughs> ขอประทานโทษบางอันยังไม่ได้ล้างเลยตายละ <laughs> บางอันดำมากเลยแต่นี่จะเป็น เออพวกแป้งที่เราเออพวกทำไมชอบพูดว่าแป้งอ่ะอ้า พวกแปรงที่เราใช้กันนะคะ นี่ เยอะไหม ใช้หมดนะไม่ต้องห่วงพวกเครื่องสำอางที่เราใช้คอร์สนะคะก็ถ้าใครอยากดูคลิปอื่นก็บอกในคอมเมนต์ได้นะคะแล้วก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะถ้าเกิดชอบคลิปเรานะคะจะพัฒนาต่อไปนะคะ ก็ พูดนะคะตลอดเลยอะ <laughs> แต่ก็ถ้าเกิดชอบก็กดติดตามนะคะถ้าชอบผลงานเราก็ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย